หนูทำเป็นวินิลเสร็จ ก็เปลี่ยนสี ล้างทำไมทำเป็นดอกไม้ไหม
ทำไมรู้อ่ะ <laughs> ทำไมรู้อ่ะ ยังไม่เสร็จเลยนะเนี่ย เฟยเก่งจังเลย เฟยเดาได้ด้วยเหรอแสดง
ดอกไม้
จ้าแสดงว่าคุณแม่ทำเหมือนใช่ไหม
ไม่ไม่ต้องทำไปเดี๋ยวพี่จะแป้นแป้นแล้วก็ออกมา แป้นแป้นหน้าบ้าน
เฟยเก่งจังเลยเฟยรู้ด้วยว่าแม่จะทำเป็นดอกไม้ เติมเกสรหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะ ดีไหมคะ เอา
แม่จุ่มสีนี้หรือว่าจุ่มสีนี้
เอาเกสรสีอะไรดี
หรือเลือกเอา
จ้ะจ้ะ
หรือว่า เออโอเค หนูเอาเยอะเลย
จ้ะ ใช่ไหม
เอาเยอะเลย
ค่ะ
เฟยป๊าป๊าปลูกจันผาไว้ตรงนี้ต้นหนึ่งนะนี่
อือฮึ
ต้นนี้นะลูกเป็นจันผานะ เวลาเฟยเดินมาเฟยมาดูนะว่ามันโตหรือยังต้นเนี้ยนะลูก
ไหนนั่นน่ะ ฮะไปลงตรงนั้นคงไม่เปื่อยอะ